นี่นะคะเพื่อนๆพี่มังคุด ปีนี้จะดกมากเลยนะ ดกมากนี่ ต้นนี้จะเก็บง่าย อยู่ติดพื้นเลยนี่นะ โอ้ดกมากลูกใหญ่ด้วยนี่นะเพื่อนๆนี่นะ ดกปะล่ำปะเหลือ ดกจริงๆเลยลูกใหญ่ลูกสวยด้วย นี่นะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม ดกจริงๆ นี่นะ เห็นไหม ดกมากไล่ไปเลย ดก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 นี่นะ ดกปลาล่ำปลาเหลือ ดกมากนี่นะ ลูกใหญ่ด้วย ช่วงนี้โล 190มั้ง นี่นะ นี่นะ ดกมาก ผลงานพี่ SUPER MICRO-MIX นะนี่ ถ้าขนาดนี้ไม่ร่วงแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะลูกเขาโตแล้วเห็นไหมนะ นี่ดู ถ้าหนังนี้จะไม่ร่วงแล้วโตหมดแล้ว นี่ให้ดู เยอะแยะไปหมดเลยนี่ เยอะมาก เดี๋ยวให้ดู ได้อะนี่นะ เยอะมากขนาดนี้ไม่ร่วงนะคะเพื่อนๆไม่มีร่วง ไม่ร่วงไม่ร่วง ไม่ร่วงเลย ลมแรงมาก นะ ดกมาก อุ้ยลุมลุมลุม ดกดกมากถูกไหม ไม่มีร่วงนะ ลูกใหญ่มากนี่ ลูกเริ่มหึ่มเลยนี่ ปีนี้ดกมากแต่ลมแรงนะ นี่ อย่างนี้จะเก็บง่ายนะ นี่ ปะโทปะทังนี่ ปะโทนี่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  โอ้ยนี่นี่นะคะเพื่อนๆปีนี้มังคุดจะดกมาก ไม่รู้จะให้ดูลูกไหนดี ดูเอาเองนะ ดกปลาล่ำปลาเหลือดกแท้เนี่ยดกมาก นี่ ดกจริงๆเลย นี่ ดกมากมังคุดปีนี้ ไม่มีร่วงนะ แต่ลมแรงมากนี่ แรงจริงๆเลยนี่ ดกมาก พ่นที่ SUPER MICRO-MIX นะ แต่ลมแรงมากนะ นี่ อันนี้ลูกใหญ่มากนี่ ใหญ่มากนี่ ปลาล่ำปลาเหลือนี่ ลูกใหญ่มากโอ้โหพอแล้ว